พรานบุญถูกชาวบ้านขอให้ขึ้นเขาบรรทัด ตามหาคนงานที่หายไปในป่าลึก แต่ทันทีที่เข้าไป เขากลับเจอรอยตีนเสือใหญ่ผิดปกติ กลิ่นสาบแรงจนรู้ว่า นี่ไม่ใช่เสือทั่วไป กลางคืนแรก ห้างที่เขานอนถูกเสือชนจนพัง บุญต้องหนีหัวซุกหัวซุนในความมืด เสือไล่ตามจนเขาต้องกระโดดลงลำห้วย สู้กันทั้งในน้ำทั้งบนดิน เจ็บทุกก้าว แต่ต้องหนีให้พ้น ยิ่งลึกเข้าไป บุญยิ่งพบซากกระดูกคน และเข้าใจทันทีว่า นี่คือเขตล่าเหยื่อของเสือผู้ตัวเดียว มันครองภูเขาทั้งลูก และคืนนี้มันจะไม่ปล่อยเขากลับง่ายๆ ทั้งคู่ปะทะกันหลายครั้ง บุญเสียปืน มีดหลุดมือ เหลือแต่แรงสุดท้าย จนไปติดสู้กันบนลานหินโล่ง เสือพุ่งใส่ไม่หยุด แม้ถูกแทงจนเลือดท่วมคอ สุดท้าย บุญคว้าปืนลูกซองที่ถูกน้ำพัดมา ขึ้นหนกทันเวลาพอดี และยิงใส่เสือประชิดจนมันล้มลงตรงหน้า จบคืนแห่งการหนีตายที่พรานคนหนึ่ง ต้องสู้กับเสือผู้เพียงตัวเดียวแบบเอาชีวิตรอด นี่คือพรานบุญ ผู้รอดกลับบ้านจากคืนที่ทั้งป่าหยุดหายใจ